เฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วพี่น้องเอ้ย สิก้อยนกอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ลุงหวันเอานกมาให้อีกละ วานลุงหวันเอานกมาให้ตัวหนึ่งจักนกหยังพี่น้องเอ้ย ก็สิก้อยแล้วก็สิ เนื้อมันสิก้อยพี่น้องนี่เนื้อ นี่ เนื้อสิก้อยพี่น้อง กระดูกนี่สิเอาต้มต้มน้ำซุปพี่น้อง เดี๋ยวมีมาซอยซะก่อนพี่น้อง ซอยก้อยกินพี่น้องเอ้ย เป็นตำมันดีขนาดพี่น้องนก ซอยห่างๆเลยพี่น้องบ่ต้องซอยน้อยบ่แซ่บ มื้อนี้เฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้อง พยายามบ่วงก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย บ่มาน กินก้อยนกนี่ละมื้อนี้ นกติดด่างหน้าปังมันลงกินข้าวพี่น้อง จักนกหยังบุ คันบ่ใส่ก็บ่ได้กิน คันบ่ใส่ก็ลงกินข้าวเบิดลงเทื่อละร้อยพู้นพี่น้องเอ้ยนกก็เลย เป็นหมู่เป็นหมู่ลง คันเราใส่เห็นด่างแล้วก็บ่มาแล้วบัดนี้ ซอยแล้วเราก็สิผัดจักหน่อยพี่น้องผัดอุ่นจักหน่อย ให้มันร้อนๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เอาใส่หม้อจักหน่อย ใส่หม้อครับพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้องเอ้ยพริกผงข้าวคั่วปรุงไว้ มาเผ็ดใส่เผ็ดพี่น้องเอ้ย ผงชูรสพี่น้อง น้ำปลาอะไร เหยาะปลาแดกใส่หน่อยพี่น้องความหอม พี่น้อง ปลาร้าปรุงรส แม่ แม่ล้ำเจ้าเก่าพี่น้องโฆษณาให้พร้อมพี่น้องโฆษณาให้พร้อม หอมพี่น้องบ่ทันได้ใส่หอมพี่น้องเอ้ย จังไหนค่อยสิใส่ อืม มันขนาดพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนึงครับผม เราก็ต้มน้ำซุปกระดูกก่อนพี่น้องเอ้ยกับเดือดเดือดพี่น้องเอ้ย ต้มไปเปื่อยพี่น้อง มันหลุดออกจากกระดูกพู้นละ ไปแห้ง ดิสำบายพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อย กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้เตรียมหอมเตรียมหยังไว้ถ้าปรุงไว้ถ้านั้นปรุงรสแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราต้มแล้วเราก็สิเอาหอมลง ใส่ก้อยนกพี่น้องเอา คอยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผม ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เราสิเอาออกไปกินได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้มเราก็เอาใส่ผักอีตู่นำจักหลายเติบพู้นล่ะพี่น้องให้มันหอมๆจักหน่อยเพราะมันมีผักได้กินจักหน่อยแหน่พี่น้องเนาะ ก้อยเราก็เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีหนึ่งสิกินให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้บ่มีคนหลายมื้อนี้ เอาไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม
มากเช่นเดียวกัน
พี่น้อง
เมนต่อมาบอกว่า
พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเอ้อ
ฉันคิดว่ามีแอคชั่นมากมายที่จะพัฒนาสับเปลี่ยนของทีมตั้งแต่ยังเป็นกัปตันทีมชาติ
มากินข้าวแล้ว เอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่วันนี้ฉัน
มากินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่พี่น้อง นี่ล่ะหน้าตาเป็นสิผักก็ผักตลาดดอกพี่น้องเอ้ย ผักบ้านบ่มี ผักบ้านบ่มีก็เลยซื้อผักตลาดซื้อบักเขือบักแตงตลาดมากินซะก่อนมื้อนี้พี่น้องเอา เดี๋ยวค่อยว่ากันแซ่บๆยั่วๆพี่น้องเอ้ยก้อยนกแซ่บๆนี่พี่น้อง ส้มๆต้มเปื่อยๆคักๆพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ใหม่ เนาะมากินข้าวนำกัน ก้อยนกก็เรียบร้อยแล้วต้มก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องมา กินนำกันพี่น้อง ใส่ช้อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ถนัดปานใดใช้มือ แซ่บๆพี่น้องยั่วๆเลย ส้มๆอืม โอเคพี่น้อง อืม อืม ครับ นั่งดีไหม ครับน้อง อืมลอง สดน้ำอุ่นพี่น้อง คักขนาด โอ้หอมผักอีตูพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่เคยใส่ดอก ผมยังใส่ผู้เดียว สูตรไว้สูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตูพี่น้องเอ้ยมักให้เลย อืม อืมบักพริกหน่วยเลยพี่น้อง เอาเป็นหน่วยแล้ว อืม อืม โอ้หอม หอมพอดีตัวน้อง เนาะ มีแต่น้ำซาพี่น้อง น้ำตาตะกแตนบ่มี ก็มีน้ำตาตะกแตนยังดีคักกว่านี้พี่น้องยังดีแซ่บ โอ้ คักๆน้องเอ้ย สดน้ำนวด โอ้กระดูกมันเปื่อยไปพี่น้องเลย เปื่อยอยู่พี่น้องแต่ยังบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ผมมักเปื่อยๆผู้ใดพี่น้อง ต้องต้มด่วนกว่านี้บัดนี้เฮา อืม อืม ครับ ฟังเสียงเด็ดนิ้วเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาด โอ้ย โอ้ย หนาวๆพี่น้อง สดน้ำอุ่นๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย มักแต่บักพริกพี่น้องเอ้ย คักขนาดใส่เป็นหน่วยเลย อืม ทั้งซ้อนทั้งจ้ำพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ย คักๆเนาะ บักแตงครับ <coughs> ซื้อน้ำบ้านเขาเจ้านี่ละพี่น้องเขาเจ้าปลูกพี่น้องเอ้ยกรอบดีดี อืม แซ่บๆ เนาะ มันบักพริกตลาดพี่น้องเลยลงล่างอ่ะ เอ้ย โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ พี่น้องเลย จำออกไปนะพี่น้องเลย บ่ใส่ซ้อนละ อืม ติดมือแล้ว ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์มาให้กำลังใจ ลุงวันตาแอดน้องแฟงลุงลี ทีมงานแพ้พอสีพี่น้องเอ้ยหนุ่มดงตุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเลยครับผม สวัสดีครับ